วันนี้ฉันจะพาพวกนายมาดู Yanmar hand dozer HD เจ็ดร้อย รถดันดินโบราณสุดคลาสสิกที่พวกนายเห็นแล้วต้องหลงรักอย่างแน่นอน นี่คือรถดันดินแบบเดินตามที่ผลิตโดยบริษัท Yanmar Diesel Company Limited จากประเทศญี่ปุ่นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนาน แต่มันยังคงทรงพลังและก็ทนทานเกินใคร เครื่องยนต์ดีเซล แปด แรงม้า รอบเครื่องอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยตีนตะขาบเหล็กล้วน ลุยโคลนสุดเหนียว หรือแม้แต่พื้นที่ลาดเอียงก็เอาอยู่ ราคาเปิดตัวในยุคนั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาท ถ้าเทียบกับค่าเงินสมัยนี้เนี่ยถือว่ามหาศาลกันเลยทีเดียว ส่วนราคามือสองในตลาดประเทศไทยทุกวันนี้อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องและก็ความพร้อมในการใช้งาน จุดเด่นของ HD เจ็ดร้อย ตัวนี้เนี่ยคือความเรียบง่ายของระบบไม่ซับซ้อน แต่แข็งแกร่งสุดๆไปเลย แถมอะไหล่ยังพอหาได้สำหรับเกษตรกรและนักสะสมเครื่องจักรวินเทจเนี่ยนี่คือสมบัติสุดหายากที่ยังคงลุยงานได้จริง ถ้าพวกนายหลงรักในเครื่องจักรคลาสสิกแบบนี้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกฉันหน่อยนะว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบเครื่องจักรเก่าๆนี่ได้รับชมกันด้วยนะโอ้ my god